ถ้ามันขึ้นสูงไป เลย อวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจะบังเกิดมีแด่ท่านเจ้าภาพ ตลอดทั้งญาติโยมพุทธบริษัทพี่น้องชาวอากาศอำนวย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้ใฝ่คุณงามความดีทั้งหลาย ที่ได้มารวมกันที่บ้านเจ้าภาพในวันนี้ทุกๆท่านทุกๆคนในโอกาสนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวปาฐกถาธรรมคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยพระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคม แก่พระศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ ธรรมิกถาวันนี้เป็นธรรมิกถาพิเศษ ปรารภเหตุที่ท่านอาจารย์ชนะ ท่านได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ภรรยาที่ได้ล่วงลับไป ได้รวบรวมบุตรธิดาทั้งลูกชายลูกสาว ซึ่งที่กำลังศึกษาอยู่และที่จบการศึกษาทำงานแล้วได้มารวมกัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่แม่ผู้ที่ล่วงลับไป นอกจากนั้นก็เชิญญาติสนิทมิตรสหาย มาร่วมในสายทานแห่งศรัทธาร่วมขบวนบุญเพื่อจะได้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่น อาตมาภาพขอแสดงความรู้สึกชื่นชมยินดีอนุโมทนา ในการจัดกิจกรรมของท่านอาจารย์ชนะในวันนี้ ท่านเป็นครู มีวิญญาณของความเป็นครูมาตลอด ครูนั้นก็แปลว่าผู้นำทางจิตใจผู้นำทางวิญญาณ ไม่ว่าท่านจะอยู่โรงเรียนไม่ว่าท่านจะอยู่บ้านท่านจะเคลื่อนไหวท่านจะทำกิจกรรมอันใด ล้วนแต่เป็นไปเพื่อทำให้จิตใจพี่น้องผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่ร่วมกิจกรรม มีความสว่างไสวมีความเจริญมีความดีความงามขึ้น สมแล้วที่เรียกว่าครู ผู้ที่ยกระดับวิญญาณของมนุษย์ให้สูงสุดยิ่งกว่าวิญญาณสัตว์เดรัจฉาน ผู้นั้นจึงชื่อว่าครูมาจากคำว่าครุ ผู้ทำหน้าที่อันหนักหน่วงครุแปลว่าหนักครุแปลว่าหนัก เพราะนั้นทำหน้าที่ที่จะทำให้คนเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์เนี่ย มันหนักมันหน่วงมากเป็นงานที่ทำยากมากแต่ท่านก็ไม่เคยท้อแท้ท้อถอยยังต้องทำแม้แต่จะทำบุญในวันนี้ก็ทำหนึ่งเพื่อประโยชน์ตนสองเพื่อประโยชน์สังคมสามเพื่อเกื้อกูลแก่พระศาสนา สี่เพื่อนำจิตใจนำวิญญาณของเพื่อนร่วมกิจกรรมนี้ให้เข้าใจอะไรมากขึ้นสมกับที่ท่านเป็นครู ก่อนที่อาตมาจะพูดอะไรไปเนี่ย ขอใช้สิทธิส่วนตัวขององค์ปาฐกถานี้ อนุญาตให้ท่านทั้งหลายที่กำลังนั่งพนมมืออยู่ ได้วางมือลงซะ โดยไม่ต้องพนมมือเลยก็ได้ เพราะว่าจะทำให้ท่านทั้งหลายรู้สึกอึดอัด ในการนั่งพนมมือเพราะตามปกตินั้น พวกเราทั้งหลายไม่ค่อยถนัดในการที่ จะฟังพระสงฆ์องค์เจ้าท่านแสดงธรรม หนึ่งไม่มีเวลา เพราะเวลาของเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยการดิ้นรนต่อสู้ยื้อแย่งแสวงหาปากกัดตีนถีบเพื่อความอยู่รอดในสังคมที่กำลังเต็มไปด้วยการแข่งขัน ในขณะเดียวกัน อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าของการฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ จึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ช่วยทำให้การดำรงอยู่การดำเนินไปของชีวิตนี้ดีงามก้าวหน้าขึ้น คนจึงไม่ค่อยจะสนใจในการฟังธรรม อีกประการหนึ่งอาจจะทำให้ลำบากใจมากขึ้นคือต้องไปนั่งพับเพียบพนมมือแต่ ไปดูหนังดูละครนั้นดูยังไงก็ได้ ดูเฉยๆไม่พอเต้นตะกโยงโคมบังดูก็ได้ฟ้อนกับเขาก็ได้ทำอะไรเขาก็ได้ แต่พอจะฟังเทศน์นี่นั่งพนมมือวันนี้ไม่ต้องพนมมือ วางมือลงเสีย อาตมารู้สึกเป็นสิริมงคล คือรู้สึกมีความดีความงามความชื่นชมยินดีในใจ ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมอันเป็นสิริมงคล มงคลมงคลคำนี้เราปรารถนากันทุกคน เมื่อกี้อาตมามาถึง เห็นว่ายังไม่ได้เวลาก็แวะเข้าไปที่วัดจอมแจ้ง ไปไปรอเวลา คือเวลาบ่ายสามโมงก็ไปรอ ก็ได้ยินพระสวดได้ยินเสียงพระสวด ไอ้ที่พระสวดนั้นเราก็เรียกว่าสวดมงคล แม่นหอ พระเพื่อนสวดมงคลว่าซั่น ให้มันเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เฮือนพวกเราพูดอย่างเนี้ย ตามภาษาพวกเรา นั่นเราก็เข้าใจว่าเป็นมงคล แต่เราก็ไม่รู้เลยว่ามงคลคืออะไร เข้าใจว่ามงคลคือคำที่พระพูดเปล่าเปล่าด้วยกันหลายๆคน และก็เข้าใจว่าน้ำ หมากส้มปล่อยที่ลอยและล่องอยู่ในขันน้ำมงคลเป็นมงคลก็ไปอีก และยังเข้าใจว่าสายด้ายที่โยงไปจากพระพุทธรูปอ้อมขันไปสู่พุทธรูปสู่พระพระ ได้มงคล ไม่ยังละมงคลไม่ใหญ่จักแล้วเว้ยว่าซั่น ชักว่าซั่นบ่จักเลยมงคล เพราะนั้น เราก็ควรจะได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่ามงคล มาจากภาษาบาลีว่ามังคลังอุตตมังเศรษฐัง ความอุดมความเจริญความวิเศษความดีงามที่สูงสุด นั่นคือมงคล ตรงกับภาษาฝรั่งว่า highest blessing ขอให้อาจารย์ชนะบอกว่าโอ้จะเข้าใจเป็นไหนคำว่าภาษาอังกฤษ ถ้าพูดภาษาลาวเนี่ยเข้าใจดี คือ เอามาหลายๆภาษาหน่อย เพื่อความเข้าใจ พรอันประเสริฐมงคลอันสูงสุด แต่นี้สิ่งที่พระท่านสวดนั้น ไม่รู้เรื่องกันเลย ทั้งผู้สวดและผู้ฟัง จักแสดงมงคลบนไหนบ้าง เหมือนกับคนไม่รู้จักบุญทำบุญไม่ถูกบุญ อยากได้บุญแต่ทำบุญไม่ถูกก็ไม่ได้บุญเพราะไม่รู้จักบุญ จะขอเล่าเรื่องหนังล่วงหน้าไว้ก่อนเล็กๆน้อยๆคนไม่รู้จักบุญ แต่ทุกคนอยากจะได้บุญ มีคนคนหนึ่งแกพายเรือรับจ้างอยู่แถบลุ่มแม่น้ำสแกกังทางจังหวัดอุทัยธานี สมัยก่อนโน้นสะพานยังยังไม่มี แม่น้ำใหญ่ๆอาศัยเรือข้ามฟากแม้แต่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีสะพาน เริ่มมีสะพานพุทธยอดฟ้าก่อนนั้นคนจ้างกันข้ามเรือ ตั้งแต่ห้าสิบตังค์สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์มาถึงบาทหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งสองผัวเมีย เมียนี่ไปวัดบ่อยๆไปทำบุญไปจังหัน ส่วนผัวนั้นพายเรือรับจ้างตกเย็นมาซื้อเหล้าขาวกิน ถ้าเมียบอกโอ้ยเจ้าก็ไปวัดไปว่าแหน่ทำบุญทำกุศลน้ำเพิ่นแต่เจ้าไปคู่มือไปเห็นเจ้าได้หยังว่าซั่น ข้อยเห็นได้เจ้าไปคู่มือไปเห็นเจ้าได้บุญจักเถื่อไสละบุญข้อยเห็นเจ้าไป คันเจ้าได้ก็มาปันข่อยในที่แต่ว่าซั่นเธอข่อยได้อันนั้นอันนี้ข่อยยังปันเจ้าเด้ว่าซั่น ข่อยพายเงินคู่มือข่อยได้เงิน บ่ได้หลายก็ได้น้อย อย่างขี้ไล่ที่สุดพอได้ซื้อเหล้ากินอยู่เท่านั้น บุญเจ้ามาแลกเหล้ากินได้บ่ว่าซั่น เมียนี่ปรารถนาดีต่อผัวมากเลยแต่ผัวเนี่ย เขาบอกภาษาบ้านเฮาว่าหนลู่สหายหยา ทีนี้วันหนึ่ง เป็นวันซวยที่สุดเลย แกพายเรือไม่มีใครข้ามฝั่ง พอตกอากาศเย็นๆอย่างนี้แดดร่มลมตกเนี่ยคนเคยกินเหล้าก็ ท้องห้อง แล้วก็น้ำลายเหย เป็นอ้วกอ้วกอากอากคนอยากกิน นั่นก็ไม่ได้โม่มาซวยขักแท้ ก็พายเรือกลับจะไปขอเงินเมียที่บ้านสักครึ่งขวด พอดีพระธุดงค์เดินทางมา พายบาตรแบกกดมาลุงตุ้งนั่งมา พายเรือมาถึงกลางลำแม่น้ำได้ยินเสียงร้องโบกเวกบอกโยม รับส่งอาตมาด้วยโยมข้ามไปได้ข้ามแล้ว มองกลับคืนไปเห็นพระได้แล้วเมื่อนี้ว่าสันอย่างน้อยก็ก้งหนึ่งก็ยังดีเว้ยว่าสันเนี่ย ก็พายเรือกลับ กลับมาก็นิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้าจะไปไหนมาค่ำมืดบอกมาจากนู่นเขาสแกกัง จะข้ามไปฝั่งนู่น พอขึ้นเรือเสร็จเรียบร้อยพระท่านก็พูดให้ฟังเลยว่าเอาบุญนะโยมนะ อาตมาไม่มีเงินเอาบุญนะวันนี้ได้บุญตอนเย็น ว่านึกผิดหวังอยู่ในใจ ว่าจะได้เงินจากบาทจากใดพอได้เสือจากกล่องผัดสิว่าเอาบุญ อย่างไรหนอพระแน่นอน บุญกับบุญปะนึกในใจเกิดมาก็ยังไม่เคยได้บุญเลย เห็นแต่เมียไปวัดเราไม่เคยไปเอาบุญดีกว่า อดเอาไม่ได้ก็ไปขอเงินจากเมียก็ได้ พอถึงฝั่งพระท่านก็พนมมือขึ้น พนมมือขึ้นให้พร สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังชโยนิจจัง และท่านก็ไป ความหมายก็ว่าสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธแปลว่าขอความปรารถนาท่านจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ สิทธิกิจจัง หน้าที่ที่ทำจงสำเร็จ สิทธิกัมมังการงานที่ทำอยู่จงสำเร็จ สิทธิลาภังสิ่งที่อยากได้ขอจงได้โดยสำเร็จ ชโยนิจจังมีชัยชนะทุกเมื่อเถิดท่านให้พรท่านดีมากแต่เป็นภาษาบาลีท่านก็ไม่ได้แปล ให้พรแล้วท่านก็คว้าบาตร กับ กดขึ้นฝั่งยันหัวเรือเลย โยมนี่แกงงวะ ไหนว่าจะให้บุญ ไม่เห็นได้อะไรเลยก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากู้อย่าพาไปสัน ใส่บุญท่านว่าสันว่าเสียให้บุญ ตามปกติพระกรรมฐานที่ทำความเพียรเพ่งท่านจะต้องมีความฉลาดเพราะจิตของท่านสงบนี่ท่านมีปฏิภาณ ท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ฉับพลัน ท่านเลยคิดว่าโยมนี่คงจะไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้จักบุญเลยนะ ขนาดเราให้พรอย่างดีแกก็ไม่พนมมือรับไม่อะไร แสดงว่าไม่รู้จักบุญ ท่านก็เลยเอามือล้วงเข้ามาในจมูกแคะแคะแคะ ปั้นก้อนขี้ดังมาก้อนหนึ่ง ดำดำสักหน่อยท่านก็ยื่นให้เอ้าว่าท่านมีเท่านี้ละว่าท่าน คนนั้นก็ยกมือท่วมหัวเลยสาธุหับเอาก้อนขี้ดังอย่างดีเลย ได้เว้ยได้บุญบาท เนี่ยครูท่านก็เดินไปท่านไม่ได้เลี้ยวหลังดอก แต่ก็นี่แกขึ้นมาแกมาดม มาสีเหม็นๆไว้บุญเนี่ยไว้ท่าน เอ๊ะคือบอกหอมมาปน <laughs> สีเป็นเหม็นว่าสัตว์ แล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อเดินมาจะไปอ้างเมีย เมียไปทำกูมือจะได้หลายประเด็นดอสันเข้าได้เทือนเดียวเท่านี้หนึ่งว่าสัน เดินไปสักพักหนึ่งประยานมันเหี่ย มันก้อนหน่อยพอเป็นสีเหี่ยไปจกออกมาเบิ่งเองหาถุงใส่นอนใส่ฟะ แล้วไป เอาใส่ในกระเป๋ามือกดไปเดินไป ว่ามันเหี่ยหรือว่าเหรอคือว่าสันมือจกเข้าไปอีก ก็มาดู มาดมดมดมเหม็นเหม็น เจ๊เบิ่งจังหน่อยเป็นยังไงนอบุญเนาะสัน เจ๊จะไข่บุญนี่เข้มเข้มดีเลยสิเข้มเข้มว่าสัน นึกขึ้นมาได้ว่ากินมันซะเลยเป็นยังไงบุญมันมีน้อยเหลือเกินสันมอมกลับหลอดอะไรมันยำกลับเข้าครับ กินเลยโอ้ยได้กินบุญก็เอาเถอะเว้ยว่าสัน นี่คือคนไม่รู้จักบุญ ทำบุญไม่ถูกบุญ แนวเป็นไห้บ่เอาเสียเอาแนวเป็นบ่ได้ แต่เฮาเนี่ยก็คือกันได้เนาะ ไปทำบุญบ่ฝันอีหยังเนี่ยบ่ฮ้อฝ่าว่าก็สิเอาฝันไปเถอะบุญ อาตมาเคยไปแสดงธรรมทางบุรีรัมย์ นี่ก็มานิมนต์จากอำเภอประโคนชัย อำเภอพุทธไทยสงฆ์ แถวนั้นเป็นสวย เทศไปเทศไปโอ้ยพี่น้อง บุญหลายแท้ๆเนาะมาพอกันอยู่ไกลบัดเสียเมื่อโอ้ยขน่อยขอในท่อนขอยิ่งเลย ก็เรียกว่าได้บุญยังไงเลยครับขน่อยบ่อยากได้บุญอยากได้เบอร์ว่าซั่น เบอร์บ่เอาบุญบ่จะเอาเบอร์ นี่คือความไม่รู้จักบุญ นี่ก็เหมือนกัน เราทั้งหลายปรารถนาสิ่งที่ดีที่งามเรียกว่ามงคล นิมนต์พระมาสวดมงคล พระท่านแสดงเรื่องมงคลที่ดีที่สุดอย่างวันนี้กระทำสิ่งที่เป็นมงคลอาจารย์ชนะนี่มีมงคลหลายอย่าง มงคลนั้นคือการกระทำการพูดการคิดที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้อง รวมทั้งหมดมันมีอยู่สามสิบแปด ประการ ตั้งแต่มงคลหยาบๆจากการกระทำ ต่อมาสู่การพูดทางวาจาต่อมาลึกลงสู่ใจ การกระทำการพูดการคิดทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าทำมันถูกมันต้องมันเป็นมงคลมันเป็นสิ่งที่อุดมสิ่งที่เจริญสิ่งที่วิเศษที่ดีที่งามนำชีวิตให้ดีให้งาม ที่มองเห็นเห็นอยู่เนี่ยการเลี้ยงลูก เลี้ยงเมียที่ถูกต้อง ก็เป็นมงคล ปุตตะทารัสสะสังขโหอนากุราชกัมมันตาเอตัมมังครมุตตมังพระท่านจะสวดมาตั้งแต่อาศัยวันนาจะพาลนังบัณฑิตานันจาเสวนาปูชจาปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังปฏิรูปเทสวาสจาปุเพกตะปุญญาตาจ้าเป็นหยัง จบเลยก็เป็นอวสออนซอนไปกันเลยผู้ฟังก็ไม่รู้ผู้เทศก็ไม่รู้ ได้คักบุญบานเนี่ยพระสันนบเอาไว้สันมาแก่ๆกันเลยว่าหูเรื่องกันเลย ความจริงนะมันมีทั้งหมดสามสิบแปดอันเริ่มตั้งแต่อาเสวนาจะพาลนังอย่าไปคบคนชั่วอย่าไปคบคนพาลสันดานหยาบ มันจะพาเราไปสู่ความล่มจมพินาศย่อยยับ อย่างนี้ บัณฑิดานันจะเสวนาให้ไปคบแต่คนดี ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นคนดีหรือเราอยากจะรู้ว่าคนนั้นเขาเป็นคนดีหรือไม่เราสังเกตดู คนดีจะมีแต่คนดีไปหาคนชั่วจะไปหาคนชั่วคนดีจะไปหาคนดี พระพุทธเจ้าว่าทาตุโสวะภิกขเวสัตตาสัตเตหิสัตถิงสังสันทันติสเมนติ สัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้ด้วย ธรรมชาติธาตุแท้สันดานเดิมของเขาในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ตาม สัตว์ที่มีนิสัยเลวๆก็จะไปหานิสัยเลวๆสัตว์ที่มีนิสัยดีๆคนมีนิสัยดีๆจะไปหาคนดีเพราะนั้น เวลาใดผู้ใดเราสังเกตดูผู้ใดเขาไปคบคนเช่นไรเขาจะเป็นเช่นคนนั้น ยังเวเสวติตาทิโสคบคนใดเป็นเช่นคนนั้น อย่างอาจารย์ชนะเนี่ยท่านไม่ไปคบ คนขี้เหล้าเมายาแม้แต่ท่านเอาบุญอย่างเนี้ย ท่านก็ไม่จัดให้มีเหล้ามียาไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสงบ แล้วคนที่มาเนี่ยก็เยอะ ล้วนแต่คนดีที่มาหากันซุ่มขี้เหล้าเขามาได้บาทไว้บุญนี่ยังกระจอกกระดอกกระเดียดแต่เขาว่าบอกไปดอกนั่นอาจารย์ชนะนี่กระจอกเขาว่า เราปอกเดียวก็บ่ได้กินเขาว่าหนังก็บ่พอจะได้เบิ่งงอนว่าซั่น เนี่ยเขาก็ไม่มา มันเป็นกลุ่มของใครของมัน ไม่ต้องวอรี่เลยพระพุทธเจ้าว่าคนดีจะไปหาคนดีคนชั่วจะไปหาคนชั่วดีจะดูดเอาดีไปรวมกันชั่วจะดูดเอาชั่วไปรวมกัน ถ้าผู้ใดมีความดีมาก ผู้นั้นก็จะดูดเอาคนอื่นที่มีความดีน้อยให้ไปรวม ดูท่านอาจารย์มั่นท่านอาจารย์ฟั่นหลวงปู่หลวงตาดังๆหลวงปู่ชิมใครต่อใครท่านมีความดีมาก ท่านก็ดูคนอื่นที่มีความดีน้อยให้ไปรวมกับท่าน แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลาท่านล้มหายตายไปมาพระราชทานเพลิงอย่าง หลวงปู่ฟั่นอย่างเงี้ย โรงแรมเต็มไปหมดเลยโรงแรมสกลนครอุดรธานีนครพนมกาฬสินธุ์คนหลั่งไหลกันมา พระเจ้าแผ่นดินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หลั่งไหลเพราะอะไรเพราะคุณงามความดีของท่านที่มีมากมันดูดมันดูดผู้ที่มีความดี คนที่เราเมายาเขาก็ไม่ไป เขาก็คอยไปหาเพื่อนเขาเพราะเหตุนั้นมงคลเนี่ยมันจะบอกในการกระทำเว้นจากการคบคนชั่วคบคนดีบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตามังบูชาบุคคลที่ควรบูชามองเห็นคุณค่าของคนที่ควรเห็นคุณค่าอย่างวันนี้ ลูกเต้าทั้งสามอยู่กรุงเทพอยู่ศรีสะเกษอยู่ไหนต่อไหน วันนี้มาบูชา บูชาแม่ ที่ล่วงลับไปบูชาน้ำใจพ่อ พ่อจะพาทำบุญหาแม่ที่ล่วงลับไปนี่มันเป็นมงคล คนที่มีคุณงามความดีการกระทำอย่างนี้พระพุทธเจ้าว่าเป็นมงคล เขาจะเป็นผู้มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ไล่ไปเรื่อยๆถ้าเอามาเล่าในแต่นี่ไปหาตะวันตกดินไม่จบสามสิบแปดข้อ ให้มีข้อที่เห็นชัดๆอาจารย์ชนะทำอยู่เนี่ย ปุตตทารัสสะสังคโห สงเคราะห์ เลี้ยงดูบุตร ภรรยาอย่างถูกต้องชอบธรรม ไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิดมาเลี้ยงลูก ไม่ใช่เลี้ยงเพียงแต่กายเลี้ยงได้แม้กระทั่งใจถ้าเลี้ยงให้มันถูกมันต้อง ทุกวันนี้ปัญหาพ่อแม่ไม่ค่อยจะเลี้ยงลูกอย่างถูกต้อง พอถึงวันแม่มาทีก็ เล่นละครกันเอาลูกมากราบมาฝากดอกไม้มาพูดว่าดีใจแต่เศร้าวันแม่ไปจักหน่อยเดี๋ยวไปแล้วลูกก็ไปเลยแท้ๆไปละ เราต้องการให้ให้ให้ลูกเราเป็นคนดี เราเลี้ยงเขาให้ดีๆไม่ใช่เลี้ยงเพียงกายอย่างเดียวเลี้ยงกายนี่เลี้ยงง่ายหาแนวกินแซ่บๆมาให้มันกิน มันอยากหยังหามานมสดป่าโจดดงบังใหม่ทุกหยดสดจากเต้ามันมาขายซื้อให้มันกิน จังหน่อยมันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์มันก็ดีก็งามแนวแซ่บๆแต่ใจมันเราจะเลี้ยงอย่างไร ไม่ใช่ว่าตามใจลูกตะพืช เลี้ยงให้มันถูกเลี้ยงให้มันดีพอโตมาลูกเนี่ยกายเขาก็เจริญวัยใจเขาก็เติบโตด้วยคุณงามความดีเพราะพ่อแม่พาทำพาพูดพาคิดในสิ่งที่ดีที่งาม เลี้ยงให้มันถูกในดีนะ คือนอกจากเลี้ยงทางกายแล้วทางจิตใจพ่อแม่ต้องทำให้ลูกดูเป็นครูสอนลูกอยู่ตลอด ในครอบครัวจะไม่มีอาการทะเลาะเบาะแว้งความอดทนความขยันคำพูดคำจาล้วนแต่สิ่งที่ดีที่งามนอกจากนั้นไม่คอยเอาใจลูก ตลอดไปในสิ่งบางอย่างสิ่งที่มันจะเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยจะคอยห้ามไม่ตามใจ เมื่อเดือนที่ที่แล้วมาเนี่ยวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมา เราออกพรรษาวันที่สิบเอ็ดแต่อาตมายังไม่ออกเพราะว่าอาตมาจำพรรษาหลังเพิ่งจะออกเมื่อวาน ทีนี้มีโยมถ้าพูดขึ้นมาในโยมพี่น้องชาวอากาศจะรู้โยมหายเป็นแก้วนะแก้วหายซึ่งมีมีภรรยาชาวอากาศเราเนี่ย แล้วก็ไปอยู่วันนอน วันแกมานิมนต์อาตมานะใช่ปะ อันญาครูเอ้ยว่าสังขาหน่อยนิมนต์ไปกินเข่าเฮือนเขาหน่อยนี่ ไฟเห็นยังเหรอจะขาหน่อยอยากได้บุญหรอปะ ขาหน่อยอยากได้บุญมาสังขาหน่อยอยากอยากชื่อที่ดินถวายญาครู ฟังญาครูเทศในวิทยุแล้วขนลุกขนพองบูชาพระคุณแผ่นดินนี่วะ อันอื่นทานมาหมด ช่างกองบุญมานี่นับบ่ถูกหรอปะ กองบวชก็เหตุกองฮดก็เหตุกองกฐินนี่ เจ็ดกองแล้วนะปีนี้เป็นกองที่แปดเชพาโดพาล้านทอดกฐิน ยังบ่ทันได้ แต่ถวายเงินชื่อที่ดิน ได้ยินเทศในวิทยุขนอยก็อยากได้บุญ เอากี่องค์เอาเอาเอากี่กี่องค์แล้วเอาพระเนี่ย เอาฉี่องค์ก็พอ อาตมาก็พาพระเนขึ้นมาฉันที่บ้านแก ฉันเสร็จแล้วก็เทศให้ฟัง อาตมาก็เลยถามว่า เฮ้ยโยม เชื่อไหมว่าบาปมีบุญมีข้าน้อยเชื่อแท้ๆว่าฉัน บาปบุญนี่มีแท้ๆมีอีหลีข้าน้อยเชื่อเร็วว่าฉัน ลูกข้าน้อยชิบหาคนผลได้ลูกข้าน้อยจังได้มาหลายก็ดอกเดียวลูก เมียฉามคนว่าฉัน สองคนบดีมาเอาใหม่คนชุดถ่ายนี่ดีอีหลีว่าฉัน แม่มันก็ดีลูกมันก็ดีดีลงกันหมดหมู่ ข้าน้อยนี่เริ่มทำบุญเขาวัดแต่อายุสี่สิบปี แกก็เล่าให้อาตมาฟังว่าย่างมาตั้งแต่ เมืองแกผลชิดเจ็ดมือมาหอดทาแขก ควบมาอยู่เมืองไทยเลื่อยไม้รับจ้างขุดดินทั้งป่าเผาถ่านเอาหมด หาบของเนี่ยครูเอ้ยกระบุงหูฉี่ฉายเรา ใช้เข่าคางละยี่สิบห้ากิโลเข่าฉาน จากเข่าฉานยังเทินขึ้นไปอีกฉี่ฉายจนหอดไม่คานกองเนือดเนือดหาบตั้งแต่อากาศหอดวานอน หาบจากวานอนหอดอากาศปานรถชิบหลอกละฟัง หาบรับจ้างมาฉัน เอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลื้อนนั่นทำบุญ ยามได้เพิ่นพาทำบุญนี่ทำ กองบวชกองฮดนี่นับบทวน กองกฐินเจ็ดกองนี่กองที่แปด ข้าน้อยนี่เชื่อว่าบุญมีอีหลี ลูกชิบหาคนมีแต่ผู้ดีๆบ่บองหยาปากเปียกน้ำลายแล้วคือลูกไทยบาทย่อนบุญ นี่เรียกว่าปุตตทารสสังคโห การเลี้ยงดูบุตร ภรรยา โดยถูกต้องชอบธรรมเป็นมงคล แกบอกว่าทุกข์ยากลำบากเลี้ยงลูกแต่ก็สอนลูกสม่ำเสมอพาทำแต่คุณงามความดี แต่บอกแก้วอื่นเขาบ่มีศีลธรรมขันขนอยบ่อยู่ในศีลในธรรมรวย รวยบ่มีศีลมีธรรมเนี่ยบ่เอาอะไรวะ แต่เขาเล่าให้ฟัง นี่บักลูกชายใหญ่ได้นี่เงินเดือนห้าหมื่นเบี้ยเลี้ยงวันละหนึ่งพันนี่บักลูกชายหลานนางอยู่นี่เงินเดือนหมื่นแปด เดี๋ยวนี้ลาเดือนหนึ่งบ่ทำงานมาช่อยพอเฮ็ดบุญกฐิน บ่เอาหยาปากเปียกคือลูกไทยบ้านย้อนบุญเราอะ แต่ทำไมดูบุญมันมีจริงๆนะแกก็เล่าฟังเดี๋ยวนี้อายุแปดสิบปีเลยจักสิตายมือไหนขน่อยได้ทำบุญน้ำแหนม เอาเงินมาถวายแต่มา ซื้อที่ดิน พันหนึ่งครั้งแรกมาพันหนึ่งนี่เอาอีกสักพันท่อนเบิดมันจังฉีดได้บุญไหลอีกว่าช่วงนี้สองพัน พระอาตมาซื้อที่ดินขยายวัดเออ แกบอกว่าถ้าหากเราไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเราก็คงจะรวย แต่ว่ารวยแล้วมันไม่ดีไม่เอาเราบอก ให้มันดีดีกว่ามันไม่รวย แต่ในที่สุดลูกเต้าดีหมดคนหนึ่งอยู่อยู่เมืองชกล เป็นเจ้าของภัตตาคารกอไผ่ เนี่ยครูไปเลยนิมนต์โหลดว่าฉันเฮ้ยว่าไปเลยว่า นิมนต์ไปกินโหลดกอไผ่เหรอ เลยจะบอกว่า เวลาลูกของแกเนี่ยได้ปลาบึก ได้กวงได้ฟานแนวกินแฉบๆมันจิโทรศัพท์มาโหลดประฉัน พอเอ้ยแม่เอ้ยอย่าเห็ดอยู่เห็ดกินนี่ข่อยจะไปหาเจ้าข่อยได้แนวกินแฉบขับรถเก๋งมาโหลดประฉันมาหอดมันหนึ่งเขาเป่าไฟเองมันโอ้ยดีร้ายแท้ๆดีหย่อนบุญ อันนี้มันเป็นมงคลเมื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ดีให้งามในศีลในธรรม อยากจะให้ลูกดีลูกงามอย่างวันเนี้ย ถ้าเป็นคนอื่นทำบุญวันเนี้ย เขาจะฆ่าลูกของเขา ฆ่าโดยวิธีใดพี่น้อง วันนี้จะต้องมีหนังจอใหญ่จอยักษ์บริการ โหแงนภาพยนตร์หรืออย่างภาพยนตร์หรือเพื่อสิจ้างมาเมื่อนี้ หรือว่าสั้นแต่สูงขึ้นไปกว่านั้นหมอลำชิ่ง นี่คือการฆ่า ฆ่าลูกทางอ้อม บ่เป็นขาดแต่ลูกเจ้าของฆ่าลูกที่บ้านพ่อ เพราะในหนังในละครนั้นมันทำลายจิตใจ ฆ่าจิตฆ่าใจเขาให้ตายจากคุณงามความดี ในหนังนั้นถ้ารักกันก็แก้ผ้าออกมาไล่กอดกันปั้มกันกุมกันสมัยนี้ ถ้ามันเกลียดชังกันมันก็ชักปืนออกมาไล่ฆ่าไล่ฟันกัน ยิ่งทุกวันนี้หมอลำซิ่งยังแต่บ่ทันได้แก้ผ้าลำเท่านั้น พระจักเด่าลำเด่งลำฮอนลำสกัดโยงโคงบังลำซาลพัดเหตุให้เด็กรุ่นใจแตกผู้ใหญ่ ใจพังผู้เฒ่าตันหากับเฒ่าเกือบตายฟ้อนอ้อมเขาสลาบสลาบอย่าบังกูหลายสูตากูแห่งบดีไปสันเด็กหน่อยไปบังทางหน้า นี่เราทำลายจิตใจเราเข็นฆ่าคุณงามความดีที่มีในใจเขา เพราะนั้นอาจารย์ชนะเนี่ย ท่านทำของท่านถูกเราอาจจะมองไม่เห็นเลยว่ามัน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 เป็นการทำลาย แต่ที่แท้จริงแล้วมันเป็นการทำลายจิตใจของเด็กรุ่นใหม่สมัยก่อนเนี่ย นางสลาบอยู่เนี่ย รุ่นผู้เฒ่า อายุสิบเอ็ด สิบสองปีเนี่ย ยังแก้ผ้าโตน้ำย่ามตามตามอยู่ แก้ผ้าอาบน้ำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะคนแต่ก่อนเขาไม่มีหนังมาให้ดู ไม่มีสิ่งที่จะมากระตุ้นมายั่วยอมมอมเมาให้เขาเกิดความรู้สึกทางนี้ เรื่องในมุ้งในหมอนนี่เป็นเรื่องที่ลึกลับมาก เดี๋ยวนี้ได้บอเดี๋ยวนี้เด็กหน่อย อายุเจ็ดปีแปดปีมันจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดปีมีลูกแล้วไป ลงหนังสือพิมพ์มาที่จังหวัดบุรีรัมย์ คนโบราณเขียนไว้ว่า การระนับมือสวยหลายปีเป็นอันตางพระเพิ่นเทศเทศไหวพ่ายซอยศาสนา หญิงชายสวยสิบสามปีสิมีโลกหนักปาดถมแม่น้ำนาที่กวางขาดเขิน บ่แม่นสิบสามปีเลยเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดปี มีลูกแล้ว เพราะอะไร สิ่งเหล่านี้มันไปทำลายจิตใจเขาหนังเอ่ยละครเอ่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในเวลาทำบุญจริงๆ ต้องทำให้มันถูกมันต้องมันครบวงจรเหมือนอาจารย์ชนะที่ทำในวันนี้นี่เป็นมงคล เรียกว่าพุทธทารัสสังขโห การเลี้ยงบุตรภรรยาอย่างถูกต้องชอบธรรมการสงเคราะห์ญาติ ญาตการนะจะสังขโหสงเคราะห์ญาติ เป็นมงคล ต่อมาลูกที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพก็ดี ทำงานอยู่ศรีสะเกษก็ดีเรียนหนังสืออยู่ก็ดีวันนี้กลับมา มาตาปิตุอุปฐานัง ปฏิบัติอุปถา บิดามารดา เอตมังคารมุตตมังเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุด ใครก็รักเทวดาย่อมรักบุคคลผู้ปฏิบัติอุปถากบิดามารดา การมาวันนี้ลูกมาช่วยพ่อทำบุญ ช่วยกิจกรรมที่พ่อทำสิ่งใดที่มันยากมันลำบากพ่อบอกพ่อใช้วิ่ง นี่เป็นการเลี้ยงใจพ่อ ช่วยภาระของพ่อ นอกจากนั้น เลี้ยงใจแม่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นโอกาสหลังจากท่านหมดชีวิตไปแล้ว ที่บุตรและกุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายจักพึงกระทำแก่พ่อแก่แม่ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ประพฤติตัวเหมาะสมดำรงวงตระกูล การทำกิจของท่านเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศ ส่วนกุศลให้แก่ท่าน ตอนที่ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบเนี่ย เราสามารถทำได้เมื่อท่านมีชีวิตอยู่